สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะหญิงก็ ตอนเช้าตื่นขึ้นมา ยังง่วงๆโมงเช้าค่ะออกมาวิ่ง นะคะ แล้วก็วันนี้ก็มา ไลฟ์สดนะคะบริเวณตลาดปลา ชายหาดจอมเทียนค่ะเพื่อนๆนะบรรยากาศนะคะบริเวณชายหาดจอมเทียนนะเอามาฝากเพื่อนๆค่ะ อากาศดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้คนเขาก็มา เดินออกกำลังกายแล้วก็มา ซื้อของกันเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปให้ดูเรือเนาะเรือเขาหาปลา วันนี้คนไม่ค่อยเยอะอะ คนนิดเดียววันเนี้ย ตามปกติวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ก็จะมีคนมาถ่ายรูปมา ดูเขาชาวประมงเขาปลา นะเยอะแยะเลยฮะขายปลา ทะเลนิ่งนะวันเนี้ย สวัสดีค่ะหนึ่งคนใครไม่รู้ สวัสดีค่ะ ทักทายหญิงได้นะคะ ใครเข้ามาละ ช่วงนี้จะลองไลฟ์สดดูนะคะเพื่อนๆ ตามปกติหญิงก็จะทำวิดีโออย่างเดียวนะคะ แล้วก็จะไม่ไลฟ์สดค่ะ อันนี้ก็ช่วงนี้ก็ มาพูดคุยกับเพื่อนๆ แล้วก็มาไลฟ์สดนะคะ คุยกันกับเพื่อนๆนะดูบรรยากาศต่างๆนะคะ ในเขตพื้นที่ของบริเวณ ชายหาดจอมเทียนพัทยานะ เอาบรรยากาศต่างๆนะมาฝากเพื่อนๆค่ะ เสียงได้ยินชัดเจนไหมคะ นี่ก็บริเวณ ที่เขาเอาปลานะคะเป็น เขาเรียกว่าหมู่บ้านชุมชนชาวประมงเนาะที่เขาจะ ทำเรือ หาปลาชุมชนหาปลาแล้วก็เอาปลามาขายในเขตบริเวณจอมเทียน ทุกวันค่ะเพื่อนๆนะวันนี้คนออกมาเดินตลาดน้อยส่วนมากเขาจะออกมา วันหยุดนะคะวันหยุดก็เป็นบางวันบางวันคนก็เยอะบางวันคนก็น้อยค่ะ น้ำทะเลก็เนาะ วันนี้สะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็ไม่มีคลื่นแรง มีแดดนะคะ อากาศดีค่ะ อากาศดีไม่ร้อนสวัสดีสองคนจ้า นะหญิงให้ดู มีปลาขายด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดินไปดูปลากันมะ วันนี้จะไลฟ์สดไม่นานนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นิดหน่อยเนาะ เพราะว่าตรงเขาขายปลาก็จะมีคนนะ เราก็กลัวๆอยู่ คนเยอะ ถ้าใส่หน้ากากก็จะพูดไม่ชัด มาให้ดู บรรยากาศนะชาวบ้านเขา อันนี้คือชาวประมงนะหมู่บ้านชาวประมงเขาก็จะ มาหาปลา อันนี้ก็ดูบรรยากาศสดๆนะคะ บรรยากาศสดๆทักทายนะคะ เดี๋ยว ทักทายกับ FC ก่อน สวัสดีค่ะ สดจากพัทยานะคะ หญิงก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ดู นะ เดี๋ยวหญิงให้ดู อันนี้ก็คือชาวประมงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูหน้าหญิงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทักทายกันก่อน นะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่และคนที่ยังไม่รู้จักนะคะ ช่องนี้ชื่อช่อง By Chopaka นะคะ เจ้าของช่องชื่อหญิงนะ แล้วก็ อยู่เขตพัทยานี่แหละนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ มาทักทายเพื่อนๆทำวิดีโอสวยๆนะคะ ในช่องก็จะมี playlist ค่ะ เพื่อนๆจะดูเกี่ยวกับพัทยานะคะก็ playlist พัทยา 2020 กับ 2021 นะคะ แล้วก็ playlist การท่องเที่ยวของต่างประเทศนะคะรวมถึง playlist การท่องเที่ยวของประเทศโรมาเนีย การ playlist การท่องเที่ยวของต่างประเทศก็จะมีหลายประเทศนะเพื่อนๆก็ไปดูนะคะพร้อมข้อมูลเป็นลักษณะเหมือน ประวัติศาสตร์นะคะ เหมือนลักษณะคล้ายๆ National Geographic อะไรต่างๆนะ เพื่อนๆก็เข้าไปดูถ้าชอบแบบนั้นนะคะแล้วก็จะมี playlist เพลงอะไรต่างๆนะสำหรับพัทยาก็หญิงอยู่พัทยาหญิงก็จะทำเกี่ยวกับพัทยาให้เพื่อนๆดูด้วย โอเคนะคะ รู้จักกันเนาะสำหรับการทำงานของหญิง หญิงเป็นที่ปรึกษาวีซ่าค่ะ แล้วก็หญิงก็จะทำงานทุกวันนะคะ ส่วนเข้ากรุงเทพก็จันทร์พุธศุกร์นะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่เข้านะคะ วิดีโอก็จะทำ ลงไว้นะคะอัดไว้แล้วก็ลงให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ก็จะอัปเดตทุกวันนั่นแหละ ลงทุกวันนั่นแหละนะคะ เพื่อนๆ โอเคอะทีนี้ทักทายรู้จักกันละอะไปดูต่อ อันนี้ก็คือรู้จักกันแล้วเนาะ พอรู้จักกันแล้วก็ดูต่อบรรยากาศ FC ก็มีหลากหลายนะ หญิงก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบดูอะไรกันเนาะ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ นะ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ในเขตพื้นที่พัทยามันก็เดิมๆอ่ะเพื่อนๆก็อยากให้ดูบรรยากาศ แค่นั้นเองสำหรับคนชอบทะเล คนอยู่ห่างจากทะเล ไม่เห็นทะเลก็เอาทะเลมาให้ดูนะ เอาทะเลมาให้ดูแล้วก็อัปเดตทุกวันนะ ให้เพื่อนๆดูทะเลสวยๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาติดตามรับชมนะทุกคลิปเลยนะคะ หลายคนที่เข้ามาตลอดนะคะเข้ามา เป็นFC ของหญิงนะคะชอบวิดีโออะไรแบบนี้นะหญิงก็จะพยายามถ่ายวิดีโอให้มันสวยๆนะคะส่วน ไลฟ์สดมันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าไลฟ์สดเราก็ได้คุยกันกับ FC นะแบบนี้เนาะเราก็ได้คุยกันนะคะก็จะได้รู้ว่า FC เราชอบแบบไหนอยากดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะ มาพูดคุยกันกับ FC นะ อากาศดีมากๆค่ะสวัสดีค่ะคุณมา อะไรนะ ชอบบรรยากาศแบบนี้ครับอยากไปซื้ออาหารทะเลใช่ค่ะ อากาศดีมากๆหญิงก็ชอบนะคะ แต่บางครั้งเราก็การทำยูทูบเบอร์บางครั้งมันก็ ด้วยสิทธิของ เขาเรียกว่าสิทธิของ ส่วนบุคคลเนาะบางครั้งเราก็จะไปจ่อ หรือบางครั้งเราก็เดินไปก็ไปผ่านหน้าคนอื่นมั่งอะไรเงี้ยบางครั้งมันก็ไม่ มันเป็นอะไรที่ลำบากเหมือนกันนะเพื่อนๆเพราะว่า มันเป็นการถ่ายทอดสดไง อย่างเช่นมีเพลงเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็ต้องปิดไลฟ์ทันทีอะไรเงี้ยนั่นนี่คือการถ่ายทอดสดเพราะฉะนั้นเราก็เลย คิดว่าการถ่ายทอดสดมันก็ดีอย่างเสียอย่างนะดีก็คือมันได้เห็นชัดๆนะเห็นทันทีว่าเราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย สภาพอากาศเป็นแบบไหนเราอยู่แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ที่ที่เราเที่ยวนี่เป็นยังไงมีคนเยอะไหมไม่เยอะไหมอย่างเงี้ยนะ มันก็ดีอย่างเสียอย่าง ข้อดีก็มีข้อเสียก็มีนะ แต่ถ้ามันมีเพลงติดลิขสิทธิ์อย่างเงี้ยเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอะเราก็จะ แก้ไขไม่ได้นะ อาจต้องมีการลบคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเสียเวลาของเรานะคะ มันต่างจากการที่เราทำวิดีโอเนาะเพื่อนๆอันนี้ก็เข้าใจไว้ก่อน และทำถ่ายทอดสดยังไงมันก็ ไม่ชัดเท่ากันกับที่เราจะทำ วิดีโออยู่แล้วเนาะอันนี้ก็เข้าใจ มันมีปลาด้วยนะ เห็นไหมคะอันนี้ก็จะมีปลา ปลาทะเล แถวนี้เขามีคนละครึ่งด้วยนะเพื่อนๆใช้คนละครึ่งได้นะ ใช้คนละครึ่งได้นะคะเนี่ยเห็นไหมปูกิโลละ400ก็มี เยอะอยู่นะคะ ก็จะมีปลาหลายตัว พ่อค้าแม่ค้า ตรงเนี้ยเขาก็จะอันนี้ด้วยนะ เขาจะให้เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาจะให้เรา มีบริการนึ่งต้มให้เราอะนึ่งให้เรานะเพื่อนๆก็ นะ เวลาเราซื้อของจากเขาเงี้ยก็บอกเขาว่านึ่งได้ไหมอย่างเงี้ย เขาก็จะทำให้นะคะ เนี่ย ถือว่าสะดวกสบายพอสมควร มีปลาอันนี้ด้วยนะ ปลาไอ้ เขาเรียกปลาอะไรปลาไอ้ มันมีหลายปลาน่ะ เห็นไหมเขานึ่งอยู่นั่นน่ะ นึกออกแล้ว ปลาเห็ดโคนค่ะเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าปลาเห็ดโคน เดี๋ยวขออนุญาตเขาจะว่าเราไหมเนี่ย เดี๋ยวให้ดูชัดๆ เนี่ยแหละปลาเห็ดโคน เห็นหรือยัง นะคะอันนี้เขาเรียกปลาเห็ดโคน อันนั้นก็สำหรับคนที่เขาซื้อเสร็จแล้วก็ให้เขาทำให้นะคะ ปูนึ่งอย่างเงี้ยนะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่300กว่านะเพื่อนๆที่เนี่ยนะ300กว่าแต่มันก็สดน่ะ มันสดกว่าที่เราจะไปตลาด เพราะว่าไปตลาดอย่างเงี้ยเพื่อนๆมันน็อกน้ำแข็งเนาะเนื้อมันก็จะน้อย เพราะฉะนั้นลงมาจากเรือใหม่ๆแบบนี้นะคะยังไงมันก็ต้องสดกว่าอยู่แล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดูนะพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ขาย ลงจากเรือใหม่ๆอย่างเงี้ยยังไงมันก็ต้องสดกว่าอยู่แล้ว แล้วก็เนื้ออร่อยค่ะเพื่อนๆมันมีหลายปลานะเดี๋ยวให้ดู นะ ก็จะมีลักษณะเหมือนปลาทูค่ะเพื่อนๆ เป็นปลาทูปลาแดงปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็จะมีบริการทำให้ด้วยนะอย่างเงี้ย แบบสำเร็จนะคะแบบทำเสร็จแล้วอย่างเงี้ยก็มี นะ มีหลายร้าน ปลาเก๋าน้อยก็มีบางวันก็มีปลาเก๋าใหญ่ ปลาเก๋าตัวใหญ่อันนี้ปลาแดง ปลาแดงปลาทูสดอะไรเงี้ยเพื่อนๆ ขายสดๆลงจากเรือนะคะ ไม่ได้เอามาไกลนะเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวถ่ายทอดสดเสร็จหญิงก็จะซื้อเหมือนกันปลาน่ากินเพราะว่ามันสดมากเพื่อนๆ เอาไปทอดน่าจะอร่อยเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก่อนกลับบ้านเราซื้อด้วย อันนี้ก็จะเป็นปลาไอ้เขาเรียกปลาอะไรนะปลาอินทรีหรือเปล่า ปลาอินทรีปลาทูเนาะ ก็มีปลาอะไรไม่รู้ลักษณะเหมือนปลาขาวบ้านเราอะ คือปลาขาวนี่แหละพี่น้องโอ๊ยกล้องก็ไม่ค่อยชัดเดี๋ยวนะเอาลงให้ดูนิดนึง คงไม่ว่าเราเนาะ นะ แล้วก็จะมีลักษณะเหมือนปลาอินทรีเนาะ เนี่ยค่ะเขาก็ คนก็เยอะนะ ส่วนมากเขาก็จะมาซื้อปลาซื้ออะไรกันเพื่อนๆ เนาะ บรรยากาศดีมากๆเลย นะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวให้ดูแค่นี้แหละ นะทักทายกันวันละนิดวันละนิดนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เดี๋ยวหญิงไปวิ่งต่อก่อนนะให้เพื่อนๆดูตลาดปลาถ้าเกิดใครมาพัทยาวันนี้ก็มา ถ้าเกิดใครมาพัทยาช่วงนี้นะคะมาเช้าๆก็มาซื้อได้นะ โอเคสวัสดีค่ะ